คลิปนี้มาดูพระสมเด็จปกโพพิมพ์ใหญ่ของวัดจุฬามณีนะ นี้เป็นพระปกโพที่พระอาจารย์อิฏฐ์ได้ทำพิธีปลุกเสกสร้างในปีพ.ศ. 2541 เป็นพระเนื้อผงสีขาวมวลสารมีเยอะ เนื่องจากวัดจุฬามณี ได้จัดสร้างมาพิธีใหญ่ พระอาจารย์อิฏฐ์ได้นั่งพิธีปลุกเสก สังเกตใบโพนะ ใบโพนี่ต้องคมชัดนูนขึ้น ใต้ฐานบัวนี้นะจะมีเส้นบางๆขีดขึ้นไปแบบนี้ เนื่องจากการแกะพิมพ์นะ สังเกตซุ้มแก้วนี่คมชัดนูนขึ้นแบบนี้ มีมิติองค์พระนี่จะนูนมีมิติ ตรงยันนี่คมชัดนะ องค์พระนี่ต้องอ่อนช้อยยิ้มแย้ม ดูผิวเผินเหมือนหลวงพ่อโสธร เดี๋ยวเรามาดูขอบตัดด้านข้างนะ ขอบตัดองค์พระนี่จะเป็นขอบตัดปกติที่ตัดด้วยเครื่อง เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะ ข้างหลังองค์พระนี่จะคมชัดนะ ดูสังเกตแต่ยันนี่คมชัด บอกชื่อวัดชัดเจนว่าวัดจุฬามณี จังหวัดนี้ก็บอกชัดเจนว่าสมุทรสาคร สร้างในปีพ.ศ. 2514 นี่บอกชัดเจน จะมีขอบปิ้นขึ้นมาแบบนี้นะ เนื่องจากเกิดมาจากการปั๊มนะ นี่ตรงนี้ จะมีขอบปิ้น ก็จะย้ำทุกครั้งเนื่องจากที่เรานำวัตถุมงคลมาถ่ายทำนี้ เราไม่มีจุดประสงค์ที่นำมาจำหน่ายนะ แต่เรามีจุดประสงค์เพื่อมาทำคลิปให้รับชมกันในการศึกษานะ